น่าชังโตเป็นหนุ่มแล้วลูก โตเป็นหนุ่มแล้วเนาะ น่าชังโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ มาดูพี่สาวกินอาหารนะคะ นี่พี่สาวค่ะ เฮทาง อิ่มแล้วเหรอลูก เฮถังค่ะ น่าชังกินนะ เอาอาหารมาให้นะคะ กินนะลูก เฮถังผอมเยอะเลยค่ะ น่าชังกินอะไรลูกกินอาหารกระป๋องเอาอาหารกระป๋องให้กินค่ะ น่าชังโตเท่าพี่สาวแล้วนะ โตเท่าพี่สาว น่าชัง น่าชัง ได้ไหมลูก นี่นะคะ เฮถัง กลัวเหรอลูกกลัวอะไรอ่ะ กลัวอะไร วิ่งจุกหางจุกก้นเลยนะ ฮะ ไอ้ทางหนีวิ่งเลยนะลูกฮะเร็ว ไม่ได้ยินเสียง